สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้อยแล้วก็บ้านสวนคุณน้อยเนาะว่าอย่างที่บอกนะคะ วันนี้ก็ขอเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เลยแล้วกันเป็นบุษราคัมด่างนะคะ บอกเลยว่าด่างด่างอะไร มันจะมีตอนนี้ก็จะเป็นด่างเหลืองเป็นด่างชมพูเนาะอันนี้ของเราก็หลักๆ ก็จะเป็นปั่นรวมแหละอาโตขึ้น อาจจะเป็นเหลืองอมชมพูในต้นเดียวกันติดฟูด้วยนะคะ บอกเลยว่าในต้นเดียวกันอาจจะมีติดฟู ติดเหลืองติดชมพูอย่างนี้นะแต่ว่าเราขอบอกเลยว่าเป็นบุษราคัมด่างนะคะ ด่างยังไงด่างแต่น้อยมาก บอกเลยว่าด่างแต่น้อยมากอ่าน้อยขอบอกอีกอย่างหนึ่งเลยว่าน้อยไม่ได้มีเพจนะคะ น้อยไม่ได้ทำเพจ น้อยทำช่อง YouTube ที่มีตัวตนและมีตัวน้อยจริงๆอ่าน้อยพูดก็คือ จากจากที่น้อยพูดเนาะน้อยก็จะลงเบอร์โทรไว้ใครที่โทรมาก็คือน้อยมีเบอร์เดียวนะคะ ใครที่โทรมาก็ต้องเป็นเสียงน้อยแบบนี้นะอ่าบางคนบอกว่าเออโทรมากลัวมิจฉาชีพหลอกอย่างเงี้ยเอออันนี้เป็นเสียงคุณน้อยจริงๆ ใครที่ทักแชทคุยกันอ่าบางคนเนาะเคยเห็น ลูกค้าหลายๆคนเคยโดนหลอก อาจจะเคยซื้อราคาที่ถูก หรือว่าอาจจะเคยซื้อในราคาที่แพง อันนี้เราไม่รู้นะ แต่ว่าบางคนโดนได้รับขวดน้ำขวดนมไปอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่ของน้อยพูดจริงโทรสั่งจริงโทรได้รับของจริง บอกเลยว่าสั่งต้นไหนได้รับต้นนั้นจริง ๆ ค่ะ แล้วน้อยบอกเลยว่าน้อยไม่ได้รับประกันตายนะคะ ลูกค้าเลี้ยงไปตายน้อยไม่ได้รับประกันนะคะ น้อยรับประกันขนส่งให้นะคะ ว่าถ้าของชำรุดเสียหายอย่างเงี้ยน้อยเคลมคืนแล้ว feedback กลับมาอีกอย่างหนึ่งบอกเลยว่าลูกค้าน้อยร้อยทั้งร้อยนะคะรับตอนนี้ยังไม่มี feedback ว่าเลี้ยงไม้เนื้อเยื่อตายนะคะ ไปเลี้ยงเป็นเดือนกว่าๆแล้วบางคนซื้อน้อยสามรอบสี่รอบก็มีอ่าขั้นต่ำตอนนี้ก็จะมีสองรอบสามรอบสี่รอบแล้วก็มีนะคะ บอกเลยว่า feedback กลับมาดีมาก บอกเลยว่าเป็นไม้เนื้อเยื่อที่คุณน้อยคือโตดีมาก โตตามพัฒนาการคือโตดีมากแล้วก็โตเร็วมาก บางต้นอ่ารับไปต้นเดียวประมาณหนึ่งเดือนมีเป็นแบบว่าแซมขึ้นมาเป็นทรงพุ่มทรงกออย่างนี้ก็มีนะคะบอกเลย แล้วของเราคือของแท้ก็คือเป็นแบบบุษราคัมด่างด่างจริงๆนะคะ เราไม่ได้แต้มสีแต้มอะไรเลยนะคะ ที่ซื้อตามเพจที่แชทคุยกันเนี่ยไม่ได้เห็นตัวตนไม่ได้รู้จักกันอ่าอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะว่าจะโดนหลอกยังไง แต่ส่วนตัวก็เคยถูกมาแล้วเหมือนกันนะคะอ่าพวก ขายของที่แชทกันไม่ได้คุยกันอย่างเงี้ยก็เคยโดนมาแล้วเหมือนกัน แต่ถ้าของน้อยก็มีแชทนะ ถ้าใครไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์เข้ามาคุยกัน ก็คือน้อยก็ส่งจริงนะคะน้อยบอกเลยว่าน้อยมีตัวตนจริง ๆ แล้วก็ส่งของจริงค้าขายแบบ ซื่อสัตย์บริสุทธิ์จริง ๆ นะคะอ่ะโอเค วันนี้เริ่มต้นเป็นบุษราคัมด่างนะคะ เป็นบุษราคัมด่างย้ำเลยว่าด่างไซส์อ่าไซส์นี่บอกเลยว่าเป็นไซส์เล็กไซส์เล็กมินิไซส์เล็กมินิแต่บอกเลยว่าลูกค้าที่หลายๆคนที่รับไปยังไม่มีใครตายสักต้นอ่ายังไม่มีใครเลี้ยงตายสักต้นเลยนะคะไซส์อ่ะน้อยวัดให้ดูเลยแล้วกันไซส์ของน้อยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เซนนะคะไซส์นี้อยู่ที่ สามถึ ถึงสี่เซนอ่าเดี๋ยวน้อยจะให้ดูต้นที่หนึ่ง น้อยจะเรียงเป็นต้นไปเลยแล้วกันอันนี้คือต้นที่หนึ่งราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่ะเดี๋ยวเปิดดูต้นที่หนึ่งว่าด่างแค่ไหน อันเนี้ยต้นไม้นะคะถ้ามีเชื้อด่างแต่น้อยขนาดนี้โอ้โหบอกเลยว่าโตขึ้นมานี่ด่างสวยมากเหมือนพวกหูช้างเลยถ้าติดด่างไปอย่างเงี้ยนะโตขึ้นยิ่งจะด่างยิ่งจะสวย ไม่ต้องลุ้นบอกเลยว่าไม่ต้องลุ้นเพราะว่ามีด่างไปเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยถ้าบุษราคัมด่างปื้นใหญ่อย่างเงี้ยนะโตขึ้นนะจะเป็นทรงปื้นที่สวยมากจะเป็นใบที่สวยมากใบด่างที่สวยมากอ่ะอันนี้ของเราคือรากเดินดีนะคะบอกเลยว่ารากของเราเดินดีแล้วเกาะกับแก้วแล้วอันนี้ไซส์จะหนึ่งเดือนนะคะไซส์จะหนึ่งเดือนนะคะรากเกาะกับดินเกาะเรียบร้อยแล้วคือรากนี่คือแข็งแรงเพราะว่าแทงยอดใหม่ขึ้นเรื่อยๆ คือแทงยอดใหม่ขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่ลูกค้าจะเลี้ยงสวยแค่ไหนนะคะอันนี้ต้นที่หนึ่งผ่านไปนะอ่าเดี๋ยวน้อยให้ดูต้นต่อไปต่อไปต้นที่สองก็ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ใคร F ต้นไหนทัน F นะใครชอบต้นไหน F ต้นนั้นนะคะอ่ามาดูต้นที่สองต้นที่สองความสูงก็ประมาณเท่าๆกันค่ะประมาณ สามถึงสี่ เซนอยู่อ่าต้นนี้ก็ไซส์เท่ากันนะคะบอกเลยว่าไซส์เกือบเท่าๆกัน สามถึงสี่ เซนอันนี้โอ้โหอันนี้เหมือนจะเป็นงานกอคู่นะใคร F ทัน F นะบอกเลยว่าด่างปื้นสวยมากแล้วอันนี้เป็นด่างติดฟูนะคะเป็นด่าง half ด้วยอ่าต้นที่สองเป็นด่างติดฟูด่าง half ด้วยนะคะอ่าใคร F ทัน F เนาะอ่าน้อยอบไว้เพื่อที่จะน้องจะได้แข็งแรงนะคะน้องน้องจะได้โตเร็วยืดเร็วแข็งแรงเร็วนะคะอ่าดูต้นที่สามโอ้โหต้นนี้ก็สวยต้นที่สามอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนต้นที่สามราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวดูต้นที่สามโอ้โห คือดูใบเล็กจิ๋วนี่ เดี๋ยวก็ติดด่างมาแล้วค่ะลูกค้าค่ะติดด่างมาแล้วคือใบใหม่ยิ่งด่างสวยอ่าใบใหม่ยิ่งด่างสวยใหญ่ใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด่างสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่าของเราด่างแท้นะคะบอกเลยว่าเป็นบุษราคัมด่างแท้นะคะต่อไปต้นที่สี่ค่ะต้นที่สี่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะมาเดี๋ยวเปิดพระอบพบนางโนราโอ้โหต้นนี้ยิ่งงาม ดูใบใบใหม่เขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะใบใหม่เขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วด่าง half นะต้นนี้ด่าง half นะต้นที่สี่นะคะความสูงนะความสูงอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เซนนะคะอันนี้บอกเลยว่า สามถึงสี่ เซนนะใครรับไปนะ อ่าจะบอกว่าเล็กมากไม่ได้นะคะเพราะว่าเราส่งต้นจริงต้นให้ดูแล้วเราก็วัดไซส์ให้ดูจากก้นกระถางไปถึงใบนะคะ อ่าแต่บอกเลยว่ารอดตายอันเนี้ยคือไซส์รอดตายแค่เลี้ยงให้โตและสวยแค่นั้นพอต่อไปต้นที่ห้าราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ต้นที่ห้าราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอ้โหต้นนี้ก็งามแทงหลอดใหม่โอ้โหต้นนี้ติดฟูนะ เป็นติดฟูด้วยนะเป็นติดด่างด้วยอ่าติดด่างติด half ติดฟูด้วย ติดด่างติด half ติดฟูนะคะอันนี้เบอร์ห้านะเบอร์ห้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันต่อไปเบอร์หกค่ะ เบอร์หกราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ อ่าเบอร์หกราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนอู้หู ตัวนี้ก็งามอู้ใบใหม่ใบใหม่ติดด่างมาเลย ดูด่างเป็นปื้นด่างกระจายดีมากเลยค่ะด่างเป็นปื้นด่างกระจายดีมากเกือบสี่เซนนะเกือบสี่เซนนะคะ
ต้นนี้เขียวเยอะ
ต้นนี้เขียวเยอะเนี่ยน่าจะโตเร็วต้นนี้มีติดเขียวเยอะจะโตเร็ว แต่ด่างด่างทุกต้นจริงๆไอ้ติดไอ้ติดฟูก็โตเร็วเหมือนกันค่ะเพราะว่าไซส์เขาอยู่ประมาณเท่ากันอ่าเราอบไว้ประมาณเท่ากันเราแยกออกมาไซส์เท่ากันโอ้โหต้นนี้สวยมาก ต้นนี้เบอร์แปดอ่าลืมบอกต้นนี้เบอร์แปดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเบอร์แปดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะอุ้ยด่างกระจายดีมากเลยด่าง half ใบใหม่เป็นด่าง half ด้วย อ่าใบใหม่เป็นด่าง half ด้วยนะคะอ่าไซส์ประมาณ สามถึงสี่ เซนนะ ไซส์ประมาณ สามถึงสี่ เซนนะคะต่อไปเบอร์เก้าค่ะ เบอร์เก้าราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะเบอร์เก้าโอ้โหสวยเบอร์เก้าก็สวย ด่าง half เป็นติดฟูตรง half นี่เป็นติดฟูด้วยนะอ่าเป็นติดฟูด่าง half ด่างกระจายอู้ดูดูใบเล็กๆจิ๋วๆอย่างเงี้ยยังด่างค่ะเพื่อนๆค่ะ เลี้ยงให้สวยนะคะบอกเลยว่าเลี้ยงให้สวยแค่นั้นพอค่ะไม่ต้องอะไรเลย คือรากเขาดีแล้วรากเขาเกาะกับแก้วดีแล้วเกาะกับ ดินดีแล้วแล้วก็รอแค่การเจริญเติบโตโอ้โหอันนี้เบอร์เบอร์สิบฮะ ไหมคะก็จะลืมแต่อย่างเดียวอันนี้เป็นเบอร์สิบราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะโอ้โหตัวนี้สวย เบอร์สิบราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอ้โหอันนี้เหมือนจะมีงานกอแซมขึ้นมานิดนึงนะเป็นต้นเล็กจิ๋วอ่าแซมขึ้นมาอีกนะ อ๋อเป็นต้นเล็กจิ๋วแซมขึ้นมาข้างๆนะคะ อ่าดูเป็นเหมือนของแถมเนาะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่าโอเคด่างแบบไม่ต้องลุ้นบอกเลยว่าด่างแบบไม่ต้องลุ้นด่างแบบไม่ได้แต้มคือด่างมาแบบว่าด่างกระจายถ้าด่างไม่แท้โทรมาเลยเบอร์คุณน้อยเลยนะคะอ่ะอันนี้คือไซส์ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวต่อไปจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะไซส์ใหญ่ขึ้นราคาก็จะ up ขึ้นอีกนะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่ะต่อไปเบอร์สิบเอ็ด อันนี้จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะบอกเลยว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นต้นที่สูงขึ้นความใหญ่จะใหญ่ขึ้นยาวขึ้นสูงขึ้นแล้วถ้าเราอบไว้อย่างนี้บอกเลยว่าการอบไว้จะเป็นการยืดจะเป็นการยืดการโตเร็วอันนี้เป็นไซส์เดือนกว่านะคะอันนี้จะเป็นไซส์หนึ่งเดือนกว่านะจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ด่างเหมือนกันสายพันธุ์เดียวกันเลยค่ะก็คือด่าง ไม่ต้องลุ้นนะคะบอกเลยว่าไม่ต้องลุ้นจะไปลุ้นทำไมสำหรับบ้านสวนคุณน้อยไม่ต้องลุ้นเลยค่ะเอาไปแบบด่างเลยอันนี้เบอร์สิบเอ็ดราคา สองพันสามร้อย บาท สองพันสามร้อย บาทเบอร์สิบเอ็ดโอ้โห ดูใบใบใบสุดท้ายใหญ่ขึ้นมากอ่ะเดี๋ยวน้อยวัดไซส์ให้ดูเลยแล้วกันว่าไซส์นี้ประมาณเท่าไหร่ไซส์นี้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนนะคะครึ่งครึ่งของเมื่อกี้นะ เจ็ดถึงแปด เซนนะคะ ความสูงสุ รากอ่ะดูรากรากเดินดีมากรากเดินดีมากแล้วมีหลอดใหม่แทงมาด่างทุกใบดูใบใหม่ใบใหม่ยิ่งด่างสวยยิ่งถ้าโตขึ้นกว่านี้เขาจะด่างสวยกว่านี้นะคะอันนี้เขาเป็นต้นอ่อนนะถ้าเขาโตขึ้นกว่านี้ความสวยเขาจะสะพรั่งกว่านี้นะคะสายลุ้นไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องอยู่ในสายลุ้นไม่มีนะคะอันนี้เป็นไปเป็นด่างไปเลยนะคะไม่ต้องรอลุ้นแล้วนะอันนี้คือเบอร์สิบเอ็ด สองพันสามร้อย บาทนะคะอันนี้ไม่ต้องลุ้นนะ อันนี้เป็นสายที่แบบว่าเอาไปแล้วคือไม่ต้องลุ้นต่อไปเบอร์สิบ เบอร์สิบสองอ่ะเดี๋ยวเบอร์สิบสองเรียงก่อนเนาะอันนี้เป็นเบอร์สิบสองนะคะราคา สองพัน บาทค่ะ เบอร์สิบสองราคา สองพัน บาทอ่ะเดี๋ยวเปิดเบอร์สิบสองโอ้โหเบอร์สิบสองงามมากเหมือนกันเหมือนนางงามเลยเบอร์สิบสองประมาณเจ็ดเซนนะประมาณเจ็ดเซนนะคะด่างสวยมากดูรากอ่ะเดี๋ยวให้ดูรากรากดีมากเพื่อนๆรากเดินดีมากด่างกระจายสวยมากค่ะบอกเลยว่าด่างกระจายด่างดีมากไม่ต้องลุ้นด่างนะคะเพราะว่าด่างแล้วนะ ไม่ต้องลุ้นด่างนะคะด่างแล้ว อ่ะต่อไปนะคะเป็นเบอร์สิบสามนะเป็นกระถางที่สิบสามราคา สองพัน บาทนะคะเบอร์สิบสามนะอ่ะมาดูใกล้ๆโอ้โหอันนี้ก็ด่างสวยเหมือนกันนะความสูงของต้นนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด เซนนะคะประมาณ หกถึงเจ็ด เซนนะ อ่า ด่างนะด่างทุกใบนะอันนี้เป็นด่างกระจายนะคะยิ่งถ้าติดเขียวอย่างนี้โตเร็วค่ะบอกเลยว่าโตเร็วสูงเร็วมากยืดเร็วมากรากเดินดีมาก ดูรากเขาเดินดีมาก อ่าโอเคต่อไปเบอร์สิบสี่ค่ะโอ้โหเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ราคา สองพัน บาทค่ะเบอร์สิบสี่ราคา สองพัน บาทนะคะโอ้โหอันนี้ด่างทุกใบโอ้โหหลายใบมากใบเยอะมาก ด่างทุกใบด่างกระจายบอกเลยว่าเป็นด่างกระจายไม่ต้องลุ้นด่างนะคะต้นนี้ไม่ต้องลุ้นด่างนะ สายนี้ไม่ต้องลุ้นด่างเลยเพราะว่าติดด่างมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปรอลุ้นจะด่างไม่ด่างอันนี้รอเลี้ยงแค่ให้สวยอย่างเดียวนะคะเพราะว่าด่างทุกใบแล้วเป็นด่างกระจายนะอันนี้เป็นด่างกระจายเป็นปลื้นเลยนะต่อไป เบอร์สิบห้า โหเบอร์สิบห้าราคา สองพัน บาทค่ะเบอร์สิบห้าราคา สองพัน บาทค่ะโอ้โหต้นนี้ด่างสวยมากเบอร์สิบห้าราคา สองพัน บาทนะคะความสูงก็เท่าไซส์เมื่อกี้เลยค่ะใบใหม่ด่างกระจายใบใหม่ด่างกระจายด่างตั้งแต่น้อยน้อยใบนิดเดียวใบจิ๋วนิดเดียวก็ด่างค่ะบอกเลยว่าใบจิ๋วนิดเดียวก็ด่างต้นนี้ประมาณห้าเซน สี่ห้าเซนได้แต่ว่าด่างสวยมากต้นแข็งแรงมากนะคะบอกเลยว่าต้นแข็งแรงมากอ่าต่อไปเบอร์สิบหก เบอร์สิบหกราคา สองพัน บาทค่ะ เบอร์สิบหกราคา สองพัน บาทนะคะอ่าโอเคโอ้โหต้นนี้ด่างสวยอันนี้เป็นด่างอ่าเป็นขอบด่างนะอันนี้เป็นติดขอบด่างนะคะด่างกระจายนะต้นนี้ก็จะเป็นอมเขียวเยอะนะแต่ต้นนี้น่าจะโตเร็วมาก ต้นนี้จะโตเร็วมากเพราะว่าใบจิ้วๆอย่างเงี้ยด่างหมดเลยนะอันนี้ด่างทั้งหมดเลยนะคะอันนี้เบอร์สิบหกนะเบอร์สิบหก สองพัน บาทต่อไปเบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ดโอ้โหต้นนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะเบอร์สิบเจ็ดราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทโอ้โหเบอร์นี้สวยนะ อันนี้เป็นด่าง เป็นด่างด่างน่าจะมีติดฟูมินด้วยอ่าเป็นด่างติดฟูมินด้วยนะคะใบใหม่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะใบใหม่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ด่างกระจายนะคะ เป็นด่างติดฟูมินนะคะต้นนี้นะ ต่อไปต้นที่ สิบแปด นะเบอร์สิบแปดราคา สองพัน บาทค่ะ เบอร์สิบแปดราคา สองพัน บาทโอ้โหต้นนี้สูงต้นนี้สูงยาวยาวมากต้นนี้ประมาณ หกเจ็ด เซนได้นะคะ ประมาณ หกเจ็ด เซนได้โอ้โหดูความด่าง ดูความด่างอันนี้กัดสียังไม่เข้มนะอันนี้กัดสียังไม่เข้มนะแต่ด่างนะคะบอกเลยว่าด่างดีมาก อันนี้ด่างด่างปื้นนะอันนี้เป็นด่างเป็นปื้นนะโอ้ด่างสวยมากต้นนี้ต้นนี้แข็งแรงมากบอกเลยว่าแข็งแรงมากเบอร์สิบแปด สองพัน บาทนะคะ อ่าโอเควันนี้เป็นบุษราคัมด่างนะคะเป็นบุษราคัมด่างที่ไม่ต้องลุ้นด่างนะคะเพราะว่าด่างแต่น้อยแล้วอ่ะปิดท้ายด้วยวันนี้เป็นงานกอคลิปนี้ปิดท้ายด้วยงานกอนะคะงานกอมีไม่เยอะนะเป็นงานกอนะคะเดี๋ยวน้อยจะบอกว่ามีมีทั้งหมดห้า ห้ากอบอกเลยว่าวันนี้มีทั้งหมดห้ากอกอที่หนึ่งราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูงานกอแบบไหนอ่าโอเค อันนี้เป็นงานกอ งานกอที่หมายความว่าไซส์ไซส์ก็ไม่ได้ไซส์ใหญ่นะคะก็เป็นไซส์ประมาณ สี่ห้า เซนได้นะแต่เป็นด่างนะ เป็นด่างกระจายงานกอดูงานกอดู อ่าแต่อีกพึ่มเลยนะอยู่ในนี้ประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะในกอนี้นะคะอันนี้ต้นต้นแม่เขาก็อาจจะสูงใหญ่กว่านะต้นแรกต้นเลี้ยงเขานะจะสูงใหญ่กว่าอันนี้ก็จะเป็นกอเป็นทรงพุ่มที่เกิดตามกันขึ้นมานะคะที่เกิดตามกันขึ้นมาแต่บอกเลยว่างานกอด่างตั้งแต่ ประมาณ หกเจ็ด ต้นได้ในงานกอบอกเลยว่าด่างตั้งแต่จิ๋วมากด่างตั้งแต่แบบว่า จิ๋วเล็กอ่ะบอกเลยว่าด่างแต่เล็กด่างตั้งแต่น้อยด่างตั้งแต่ขี้ปะติ๋วอ่ะเออบอกเลยว่าอย่างนี้เลยนะคะเพราะด่างจริงๆงานกอกอที่หนึ่งนะคะ สองพันห้าร้อย บาทผ่านไปนะโอ้โหมาดูงานกองานที่สองค่ะ งานกอกระถางที่สองราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ โอ้โห งานกองานที่สองนี้ประมาณอันนี้ต้นใหญ่นะมีกออยู่ตรงนี้ประมาณสองต้นสองต้นอยู่ในกระถางนี้มีทั้งหมดสามต้นนะอยู่ในกระถางนี้มีทั้งหมดสามต้นดูต้นใหญ่เขา ต้นใหญ่ฮาร์ปติดฟูมินติด โอ้โหเป็นงานกอที่แบบว่าออกด่างสวยมากเป็นงานกอที่ออกด่างสวยมากแล้วดูลูกอ่าลูกสมุนนะเป็นกอที่ด่างดีมากด่างตั้งแต่น้อยจิ๋วเลยค่ะบอกเลยว่าด่างตั้งแต่จิ๋วมาก อันนี้งานกอต้นที่สองสวยมากเหมือนกันนะคะบอกเลยว่าใครรับไปนี่คืองานกองานพุ่มใครที่ชอบไม้บุษราคัมด่างเนาะบุษราคัมด่างที่เป็นงานกอนะคะห้ามพลาดต่อไปกอที่สามราคา สองพันแปดร้อย บาทกอที่สามจะสูงใหญ่ขึ้นมาอีกนะราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ความสูงประมาณเกือบ หกเจ็ด เซนได้นะประมาณหก อ่ะต่อไปงานกอที่สามนะคะกอที่สามนะกระถางที่สามราคา สองพันแปดร้อย บาทกระถางนี้จะใหญ่ขึ้นนะ ความสูงของต้นไม้จะสูงขึ้นใหญ่ขึ้นนะสูงประมาณ หก หกถึงเจ็ดเซนได้นะคะหกถึงเจ็ดเซนได้ อันนี้จะเป็นงานกอที่แบบว่า โอ้โหด่างกระจายเป็นงานกอหนึ่งต้นนะเป็นงานกอหนึ่งต้นแต่ว่าต้นต้นแม่ต้นแรกนี่คือใหญ่ต้นแม่นี่คือต้นสูงต้นใหญ่นะคะแล้วก็จะมีลูกอ่าเหมือนมีลูกเลยเราต้องบอกว่ามีลูกเลยเนาะติดมาเลยอันนี้เป็นงานกองานพุ่มนะคะทรงกอทรงพุ่มนะอันนี้เบอร์สาม สองพันแปดร้อย บาทนะคะต่อไปงานกอที่สี่ งานกอที่สี่ราคา สองพันแปดร้อย บาทเหมือนกันโอ้โหมาดูงานกอตรงนี้โอ้โห งานกอตรงนี้สวยมากงานกอเบอร์นี้สูงเท่างานกอที่แล้วประมาณ หกถึงเจ็ด เซนนะคะดูใบใหม่ล่าสุดค่ะ ฮาร์ปนะคะเป็นงานกอฮาร์ปนะคะ ด่างกระจายด่างฮาร์ปแล้วก็มีลูกติดลูกติดประมาณ สองถึงสาม ต้น ลูกก็ด่างดูลูกดูความด่างของลูกอ่าลูกก็ด่างนะคะด่างแต่น้อยมากเป็นงานกอที่สวยมากสำหรับใครที่ชอบบุษราคัมงานกอนะคะงานกอทรงพุ่มบอกเลยว่าเป็นงานกอทรงพุ่มที่เราเอ่อไม่ต้องยังไม่ต้องแยกเลยนะคะถ้าเขาโตมามากๆเราอาจจะอยากแยกขายอย่างนี้ก็ได้เลยอันนี้แล้วแต่ความพอใจของลูกค้าแต่ถ้าเราอบไว้แบบนี้เขาจะแข็งแรงยืดเร็วสูงเร็วโตเร็วแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะต่อไปเป็นงานกอสุดท้าย ราคา สองพันห้าร้อย บาทงานกอที่ห้า ราคา สองพันห้าร้อย บาทโอ้โหมาดูงานกอนี้งานกอนี้มีหนึ่งกอ เงินกอต้นแม่งามมากต้นแม่เป็นทรงพุ่มเป็นทรงแบบว่ากระจายเป็นทรงแบบแบแบเนาะแบแบเออบอกเลยว่าแบแบดูใบใหม่ล่าสุดใบใหม่ล่าสุดกลางสุดแล้วแต่ว่ายังไม่โผล่ขึ้นมาแต่แบบด่างกระจายดีมาก บอกเลยว่าด่างกระจายดีมากเป็นงานกอน่ารักมากเป็นงานกอที่น่ารักมากกอเล็กก็มีด่างนะคะบอกเลยว่างานเล็กก็มีด่างนะอ่ะโอเคใครที่สนใจ บุษราคัมด่างนะคะเป็นบอกเลยว่าเป็นบุษราคัมด่างด่างสวยด้วยแล้วทีนี้คืออันนี้คือของจริงเนาะไม่ใช่เพจนะคะอันนี้เป็นช่องของน้อยจริงๆเลยใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่น้อยเนาะศูนย์หกห้าค่ะห้าห้าสาม สองสี่สองสี่เบอร์นี้ขึ้นไลน์นะคะใครไม่สะดวกโทรก็แอดไลน์เข้ามาเบอร์นั้นเบอร์นี้อยู่ไหมถามเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ